หน้าไม่เท่ากันแก้ยังไงนะคะ มีหลายคนมาปรึกษาบ่อยมาก ทั้งใน คอมเมนต์แล้วก็ในตอนที่เวลาหมอไลฟ์อ่ะ มาถามเรื่องหน้าไม่เท่ากันนะคะ ที่ฉันก็ตอบไม่ถูกค่ะ เพราะว่าฉันไม่เห็นหน้าจริงว่าหน้ามันเป็นยังไงนะคะ ทีนี้พอคนไข้อ่ะมาตรวจจริงนะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่ฉันเจอส่วนมากคืออะไร เวลาที่หน้าไม่เท่ากันส่วนมากนะเธอเกิดจากกระดูกหน้ามันไม่เท่ากันนะ อย่างหน้าหมอเองมันก็มีความไม่เท่ากันนะคะแต่ว่าถามว่าหมอแคร์ไหมหมอก็ไม่แคร์นะคะ เพราะว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าตัวเองสวยอยู่แล้วนะคะ เชิดๆนะคะ ทีนี้เวลาหน้าไม่เท่ากันส่วนมากเกิดจากอะไร เกิดจากกระดูกเธอส่วนมากนะ ดูหน้าหมอด้านนี้นะคะ กระดูกไฮไลท์เนี่ยนะโหนกแก้มมันมาแนวนี้นะคะ เนี่ยนะ โหนกแก้มมันมาแนวนี้ แต่อีกด้านหนึ่งเหมือนมันลาดมาอย่างนี้ค่ะนะ มันมาในแนวอย่างนี้ เห็นไหมคะ โหนกแก้มด้านนี้มันมาแนวนี้ ด้านนี้มันลาดมาอย่างนี้ค่ะทำให้คนไข้รู้สึกอีพวกบางคนนะคะ ที่วันๆหนึ่งไม่มีอะไรทำค่ะ นั่งส่องแต่กระจกจับผิดหน้าตัวเองค่ะมันก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ ส่วนมากเป็นอย่างนี้กันนะคะ ทีนี้ถ้าจะแก้ยังไง เพราะว่ามันเป็นที่กระดูกเธอ มันไม่ใช่เหมือนกรามใหญ่ข้างเดียวที่ฉีดโบท็อกกรามไปข้างเดียวไปมันก็หายมันก็เท่ากันใช่ไหมล่ะ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จมันจะแก้ยากนิดหนึ่งมันต้องแก้ยังไงคะ ด้านนี้แนวสันโหนกแก้มมันมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องแก้อีด้านนี้ค่ะ ให้มันเหมือนกัน เราต้องทำยังไง ก็ฉีดฟิลเลอร์แนวนี้ค่ะ แนวนี้นะคะ แก้เสร็จแล้วมันอาจจะไม่ได้เท่ากัน 100% แต่มันดูใกล้เคียงกันมากขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ใส่ฟิลเลอร์แนวนี้นะคะ ชิดชิดชิดมาแถวๆนี้นิดนึงนะคะ ใส่ฟิลเลอร์แนวนี้นะคะ แล้วไฮไลท์โหนกแก้มมันก็จะยกขึ้น มันก็จะใกล้เคียงกันมากขึ้นนะคะ แต่ว่าต้องวางดีๆนะเธอบางคนนี้ไม่ดีมันดูเป็นก้อนได้นะคะ ฝีมือต้องเลิศค่ะ ต้องละเอียดเธอจะทำอย่างนี้ได้ต้องละเอียดทีนี้ พอไฮไลท์เสร็จทำไปต่อคะนะคะ อาจจะทำไฮไลท์ข้างเดียวนะคะนะใส่เพิ่มข้างเดียวแล้วทำไปต่อใส่ขมับค่ะ ใส่ขมับเทคนิคเข็มทู่นะคะ ใส่ขมับเทคนิคเข็มทู่ทั้งสองข้าง ไฮไลท์ตรงโหนกแก้มมันจะใส่แค่ข้างเดียว แต่ว่าใส่ขมับอ่ะต้องใส่ทั้งสองข้างนะคะ เพื่อให้หน้ามันละมุน มันจะได้ไม่เห็นโหนกแก้ม มันจะได้ดูเท่ากันมากขึ้นนะคะ โอเคนะ หมดไปกี่หลอดละ 1 2 3นะคะ ให้มันใกล้เคียงกันมากขึ้นอีกทำไง ตรงนี้มันบำบำลงไปนะ ใส่ตรงนี้เพิ่มค่ะ เนี่ย ใส่ฟิลเลอร์แถวนี้เพิ่มนะคะ เพื่อให้โหนกแก้มมันแทบจะหายไปเลยนะคะ ใส่ตรงนี้เพิ่มเพื่อให้โหนกแก้มมันแทบจะหายไปเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อดูโดยรวมๆแล้ว หน้าเราอ่ะ <laughs> มันก็จะดูเท่ากันมากขึ้น 1 2 3 4 5 นะคะ ใครงบน้อยก็อาจจะลองใส่แค่ตรงนี้ก่อนนะคะ ว่ามันดูดีขึ้นแค่ไหน มันไม่เท่ากันเป๊ะๆขนาดนั้น แต่มันดูใกล้